สำหรับคนที่กำลังมองหาคอนโดสำหรับอยู่เองหรือลงทุนปล่อยเช่า และกำลังอยากได้ห้องที่มีลักษณะพิเศษอยู่ บอกเลยว่าห้อง Dual Key ที่เราจะพูดถึงในวิดีโอนี้น่าสนใจมากๆ แล้วคอนโดห้อง Dual Key คืออะไร มีข้อดีอะไรบ้าง และห้องแบบนี้หาได้ที่ไหน เรามาดูกันเลยสำหรับคอนโดห้อง Dual Key เนี่ยหลักๆ เลยก็คือจะเป็นห้องที่แชร์พื้นที่กันแค่บางส่วน เช่นโซน foyer หรือโถงต้อนรับ ซึ่งพอเข้าไปแล้วจะมีห้องแยกออกมาอีก 2 ห้องที่มีฟังก์ชันต่างๆ คล้ายๆกัน เช่น โซนครัว ห้องน้ำ ห้องนอน และทั้ง 2 ห้องก็จะมีคีย์การ์ดของแต่ละประตู นี่จึงเป็นเหตุผลที่เรียกห้องประเภทนี้ว่า Dual Key เพราะแต่ละคนจะมีคีย์การ์ด2ใบนั่นเอง ข้อดีก็คือห้องแบบ Dual Key เนี่ยเหมาะมากกับนักศึกษาหรือคนทำงานที่อยากแชร์ห้องอยู่กับเพื่อน เพราะผู้อยู่อาศัยแต่ละคนจะมีห้องเป็นของตัวเอง มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น และด้วยลักษณะห้องที่โดดเด่นแบบนี้ทำให้ห้อง Dual Key เป็นยูนิตที่น่าสนใจ ซื้ออยู่เองและเอาอีกห้องทำเป็นโฮมออฟฟิศหรือพื้นที่พักผ่อนก็ได้ หรือลงทุนปล่อยเช่าก็ดี โครงการต่างๆ จึงนำห้องแบบ Dual Key ไปประยุกต์ใช้ อย่างเช่น the centro condo บางแสน โครงการนี้ก็เป็นคอนโดที่เหมาะกับการซื้ออยู่เองหรือปล่อยเช่า เพราะที่นี่เขานำห้องแบบ Dual Key มาเป็นจุดเด่น ประกอบกับตัวทำเลของโครงการที่อยู่ใกล้กับม.บูรพาแค่ 400 เมตร ทำให้มีฐานลูกค้า นักเรียน นักศึกษารองรับ นอกจากนี้ยังอยู่ใกล้กับตลาดปาร์คอิน 50 เมตร ใกล้กับตลาดปลาบางแสน และใกล้กับหาดบางแสน 1.5 กิโลเมตรเท่านั้น ทางโครงการยังให้เฟอร์นิเจอร์มาแบบครบเซตจาก Index Living Mall ซื้อปุ๊บ ก็พร้อมปล่อยเช่าได้ทันที the centro condo บางแสนยังมาพร้อมกับส่วนกลางที่จัดหนักจัดเต็ม มีสระว่ายน้ำ ฟิตเนส รวมถึง co-working space ที่ใหญ่ที่สุดในหาดบางแสน เพื่อรองรับกลุ่ม target นักศึกษาไว้คุยงานกับเพื่อนๆ ได้ทั้งห้อง Dual Key บนทำเลที่ใกล้สถานศึกษา รวมถึงส่วนกลางที่จัดหนักจัดเต็มแบบนี้ เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆ ดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการได้ที่เว็บไซต์ thecentrocondo.com.